สวัสดีครับผมวันนี้ผบกันกับในฟินลาสตานะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นไมยกลนะครับวันนี้มาจะกลอะไรครับผมเป็นไมยกลยางลบผมจะเสกให้มันกลายเป็นเหรียญห้าบาทครับผมจัดไปอุปกรณ์มีหนึ่งยางลบครับโอเคสองทิชชู ครับผมครับผมเพราะว่าเขาหดขายนะครับผมครับผมผมจะเอามันใส่เข้าไปนะครับผมครับผมเรามาดูกันครับผมก็จะเสกให้มันกลายเป็นเหรียญห้าบาทนะครับผมโอ้มันคือมันกึ่งบินปึ๊บมาปั๊บปิดจิ้วว้าว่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 าเอาไปเคลื่อนไปครับเรามาดูกันครับว่าจะมีจริงหรือเปล่านะครับเปิดนะครับ แกว่าดูลักษณะแล้วย่างลบหายไปนะครับครับผมเป็นเงิน5บาทจริงด้วยครับผมเป็นเงิน5บาทแล้วก็มีทิชชู่ย่างลบหายไปครับผมถ้าอยากได้ย่างลบประมาณละครับถ้าอยากได้ย่างลบประมาณละถ้าอยากได้ย่างลบประมาณใช่ไหมครับผมแมนครับผม ก็ต้อามเดิมนะครับผมแล้วชายของผู้ตายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดโควิดสิบเ้ะนะครับก็แค่ภาษาใจเอาให้ชัวร์ก่อนนะผู้พงผู้ยเขาก็ใส่ชุดป้องกันให้เรียบร้อยก่อนปิดสูดจิสปิ้ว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 ิ้วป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 ิ้ว อ่ะจริงด้วยครับผมเป็นยางลบครับเหรียญห้าหายไปครับผมไม่มีนะครับตรงนี้ก็ไม่มีมีแค่ขนมปังครับผมเนีผมไม่มีเลยเอาฝากคลิปแล้วครับผมใครชอบคิวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามช่องเนปิลัสตันนะครับายบ๊าย yeah